เน้นเอวไม่ต้องเน้นพุงนะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย two three four เลิกไปเลิกไป ทักทายภาษาหน้าตาดีที่ผ่านหน้าเวทีกันด้วยนะครับไม่รู้ว่าโสดหรือเปล่าไม่รู้เนาะ แสดงว่าโสดยิ้มให้กับดีเจ ไปเลยครับ แสดงว่าตอบสามีให้อยู่ที่บ้านแล้วใช่ไหมหนีมาเนี่ย มาดองจับที่ได้ยี่สิบที่ผิวเลย ทีมงานเพชรโอเตอร์สาวไว้เฮ้ย ช้างกำลังหันหน้าใส่กัน โอ้ยขออยู่กลางหน่อยได้ไหมเฮ้ย อยู่ได้อยู่กลางนี่จะทำให้มันกั้นเกลือมันเลย coyote เนี่ย